ไม่ได้อาบน้ำค่ะฉันแช่
นี่คือในบ้านโอเคไหมก็จะในบ้านผม ข้างนอกก็จะเป็นรถนูนก็มีสานะโอเคไหม ตรงเนี้ยมันก็จะเป็น เป็นเป็น สายยางโอเคนะไม้ถูพื้นเอาไปดูข้างนอกกัน ดู นู โอ้โห ดูมีแต่ต้นไม้อะมีแต่ต้นไม้แล้ว แล้วก็ดูดิ ดูมีรถเก๋งสีดำแล้วก็นี่คือรถพ่อผม อืมแต่ก็ไอ้สีเขียวๆนะที่ผมเป็นไลน์แมนครับ รถสีดำเป็นของปู่แล้วก็รถสีเหลืองเป็นของพี่โอเคนะครับ ครับ และนี่ก็มีต้นไม้ด้วย นี่ต้นไม้เยอะ รองเท้าดูอันนี้รองเท้าน้องอันนี้รองเท้าน้องอันนี้รองเท้าย่ารองเท้าพ่อเอ้ยรองเท้าปู่อันนี้รองเท้านักเรียน เรียนอันนี้รองเท้าปู่รองเท้า เท้าพี่ออม รองเท้าพี่ออมรองเท้า ผม ผมและนี่ก็คือจักรยาน มัน